ตามบีเอ็มเหรอครับตามผมมันไม่ทันหรอกตำรวจ
โอ้ของจริง ลองแล้วลองแล้วครับลองลองแล้วไอ้ก้มหน้าเงยหน้า หายใจออกให้สุดก็หายใจสิบวิ เฮ้ยตายจริงด้วยแชทเฮ้ยแค่หายใจหลายรอบแล้วเนี่ย มีรอบเมื่อกี้หน้าแดงอ่ะ มีกินขนมอยู่ ไม่รู้ว่าช่วยไหมแต่อร่อยมาก ลองใกล้ไกลหนึ่งชั่วโมงรัวไป เอ้าไอ้ไอ้ตัวนี้อยากให้กูตายซะแล้ว อยากให้ผมตายแล้วล่าสุด กาฆ่ากันแล้ว ถ้ากินแล้วรู้สึกอีกมันจะไม่ดีนะ เอ้า แย่แล้วเนี่ยแล้วคุณอุ้ย
เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
แล้วคุณทำไงดีตอนเนี้ย
ตกใจนึกว่าไล่กูโคตรแรงเลยเฮีย
แม็กก็เรียนตำรวจน้องพี่
โหโคตรแรงอ่ะ
น้องต้องเรียนว่าสะอึก
โกงไปชอบไปโกงไปนะแรงไป
ว่าไปเกินไป
เออว่าไป
อะไร
ตกใจหมดเลยนึกว่าตามพี่เมื่อกี้เนี่ย
มาอุดหูนะ ถอดฟัง แล้วถ้าพี่เดี๋ยวผมถอดฟังคำหนึ่งเขาบอกอุดหู
ได้
อ่ะสามสองอุดหูแล้ว เฮ้ยทำไมทำไมอุดอุดหูอุดหูอุดหูแล้วมันมันสะอึกไวกว่าเดิมอ่ะ ว้าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามไหม หายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวพอ เฮ้ย อ่ะลองปล่อยนะแบบชิวๆเลย <coughs> โอเค มาแล้วหนึ่ง
จบปูนโคตรรวยไปได้สิบถุงก็คือสามหมื่น
เฮ้ยอุดรูหูอีกแล้วเหรอ
น้องชาย
จกปูนอ่ะนะพี่
สิบถุงสามหมื่นใช่ สิบถุงสามหมื่นห้ามั้ง
ผมชอบกดไม่โดนเลยพี่ประเด็น
ถุงละสามพันห้า แต่พี่ว่าเราต้องไปกระลากลางกันไม่งั้นเดี๋ยวรถลบชอบลืม เดี๋ยวแม่งจับเลย เฮ้ยตรงนี้มี เอ็น พี ซี นี่หว่าจำไว้ก่อนจำไว้ก่อนตรงนี้จุดนี้มีจุดหนึ่ง
โอเคพี่
จุดใหม่จุดใหม่
ฮัลโหลพี่ เอ้ย โหลพี่ใครมีรถป่ะผมจะตายอ่ะติดลบสองแล้ว
เอ่อเจ็ดพันหกร้อยครับหนึ่งสองหนึ่งศูนย์
โอ้ยพี่พี่
หนึ่งสอง
รอครับหมวกชมพูอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับ
เขาว่าว่าไง ฮะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อไอยูครับ
โสดไหมครับ
โสด
พอดีน้องผมชื่อไปอะน้องผมโสดเหมือนกันครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ครับพี่
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ชอบชอบเด็กสูงๆไหมครับเด็กสูงๆหน่อยหล่อๆนะหน้าตาดีๆอะชอบไหมครับ
ไม่มีอะไรพี่ผมทักคนติดต่อครับ
น้องผมเขาหาแฟนอยู่อะ
พี่ไงแฟนแฟน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ น้องผมมาหาแฟนครับพี่เป็นผู้หญิง คุณโสดไหม
หนุ่มไม่ใช่ผู้หญิงอะดี
ทำไมอะครับ
ฮะ
ทำไมหรอ
ไม่ไม่ไม่ทำไมไงไม่ ไม่รู้เล่นอะไรไม่รู้จะเล่นมุกอะไร
ชอบเด็กไหมครับ
กั้นหายใจไปสามนาทีอ่ะเกือบสามนาทีอ่ะ
ได้หมดครับ
เราคุยกับน้องผมได้ไหม น้องผมชื่อไปอ่ะ
เฮ้ยหายเหรอ เฮ้ยปวดหายวะ
สไปซ์เหรอ
ใช่น้องน้องไปครับน้องไป
ทำไมพี่มาขายน้องตัวอย่างนี้ล่ะ
สองนาทีปะ ใช่ปะ
น้องเขาโสดแล้วเขาหาแฟนอยู่ครับ
นานอยู่อ่ะ ไม่รู้กี่นาทีอ่ะ
ฮะ
เราเลยไม่ใช่ไม่ใช่สามนาที
น้องเขาโสดแล้วเขาหาแฟนอยู่
มั่วมั่วเฮ้ยแต่กั้นหายใจจนจะตายอ่ะง่ายๆกั้นใจจนรู้สึกแบบว่า
น้องพี่ไม่พูดสักคำเลยอ่ะมีแต่พี่พูดอยู่คนเดียวอ่ะ
เริ่มเริ่มรู้สึกแบบ
ไม่น้องเขาเขินไงน้องเขาพูดทำตัวไม่ถูกอยู่แล้วครับ
นิดนึงอ่ะ
เขาเป็นคนแบบไม่ค่อยชินในเวลาอยู่กับ
นั่นน่ะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้กี่นาทีอ่ะ
เวลาเจอสาวอะ
เฮ้ยหายละ
อ้าว แล้วเขาไม่มีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเหรอ
เขาบอกไป ไป
ชิวๆไม่คิดอะไรครับหวานเจี๊ยบมาเยอะ
อืม
ชอบไหมเสียงน้ำเสียงนี้ชอบไหมชอบไหมครับน้ำเสียงเงี้ยชอบไหม
น้องพี่พูดว่าอะไรนะ
เบียร์เดอร์
น้องพี่พูดว่าอะไรนะ
ชอบไหมครับน้ำเสียงนี้ชอบไหม
ไม่ไม่ได้ฟังคนจากเสียงค่ะพี่ ไม่ได้ชอบฟัง
อ่ะหล่อครับอยู่เรียน เรียนเซนคาเบีย
อืม อืม
หล่อครับสูงร้อยแปดสูงร้อยแปดห้า
พี่ขาย
อืมไม่
หน้าตาดี
อืม
เด็กอายุสิบเจ็ดชอบไหมครับ
อืม
ถ้ายืนเทียบกันหนูก็เตี้ยนะพี่
ชอบไหมแล้วชอบไหมเด็กแบบเนี้ยแนวเนี้ย
มันที่นิสัยหรือเปล่า
อาร์ต
อะไรนะ
มันต้องดูที่นิสัยหรือเปล่า
นิสัยดีครับหล่อน่ารัก
พี่ชื่อว่าอะไร
เฮ้ยพี่ดาบเลยครับพี่
พี่ ชื่อว่าอะไร
พี่พี่ดาวพี่ไปมาหาพี่
ไปไหน
อ้าว
ไปพี่ไปน้องเราไงอ้าวจำน้องไม่ได้อีกอะ
ไปไหน
อ้าว
หนึ่งหนึ่งไหม
พี่ดาบผมโอ้โห
ไล baby girl เกินในตัวของฉันจะไหว หนึ่งหนึ่งไหมไปอ่ะรู้จักไหม
พี่โดนนะพี่โดนพังเลยนะ
ไปจีซองอ่ะอีอ่ะไปจีซองอ่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่ะไปจีซองอ่ะพี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรผมถามจริงๆเลยอ่ะ เป็นแฟนไหม เป็นแฟนกัน
พี่ดาวเขาไปไกลจังเหรอพี่
ทำไม พี่ดูขอคนเป็นแฟนง่ายเนาะ
โอ้โหพี่ดับ
เอ้า พี่
เฮ้ยหายแล้วแชท
ขอโทษแล้วกันนะที่ผมอ่ะ
เฮ้ยของครับใครบอกให้กั้นหายใจจะตายอ่ะ
ใจน้อยแล้วเป็นไหมแฟนอ่ะพี่
เอางี้พี่มาฟาร์มให้หนูไหม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทักมัน
เอาไหมง่ายๆเลยพี่มาฟาร์มให้หนูไหม
โอ้โห
ผมนี่
ไปเพื่อไปเถอะว่ะเขาไม่น่าจะเลี้ยงได้หรอกไป พี่ดาวเขาไปเดี๋ยวนี้เขาไปไกลไหมพี่ดาวอ่ะ
เขาไปไกลเหรอพี่แล้วลากโหดเขาไปไหนแล้วพี่
โอ้โห โอ้โหไป
ผมจำได้เลยว่าแบบตอนแรกอะ แบบเข้ามา
เออ
พี่ดาวดู
เออ
เฮ้ยแป๊บนึงไอ้ไปเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะกูแป๊บแล้วแล้วก็ก็ไปอีกทีนึง แล้วก็ลั่นเลยแล้วที่
โอ้โห โอ้ยใจเขาเสียเลยอะไป